ในเอาไม้ไม้ไป
งบหมดเนี่ยหมีเลยได้แต่ตัว
<laughs>
ไม่ได้มันเลยไม่มีใส่หมวก
ที่ตามหลังมานะ
ผมก็เล็งไว้อยู่นะตัวนั้นอะเท่ดีพี่
มากับเรา
หมีก็ไปปลอบใจพี่ก๊อฟเขาเขากดตัดกดมาตั้งสี่สิบแผ่น
อีหยังวะ
เยอะๆอะ
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
ถึงปะน่ะ
ถึงก็ได้ถึงไหนอยู่เนี่ย
เขาลงโน่นเขาลงตึกใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวผมมั่ง ผมมั่งเฮ้ยผมมั่ง
โดดลงไปแล้วนะ
อ่า
Deployed.
ตายดีกว่า
โอ้เปล่า
ไม่รู้ น่าจะชาร์จเรานะ พอ พาวันยิงนะ
Airdrop has been delivered.
มานะ
ตำรวจมาตกตรงนู้นสองลูกเลยพี่
มานะ
เอาล่วงไปดิโปเหรอ
เอาโปเหรอ
Hacker incoming.
แฮกแล้ว
เขามีคิวเฮลิ่งนะพี่ระวังเด้อ
แฮกแล้ว กำลังชุบเพื่อน
ก็แตก
เหี้ยโดนระเบิดจะโดนระเบิดตัวเอง โดน
ตัวหนึ่ง แล้วข้างหลังข้างหลัง
หมด
เออตายสวย
โอ้โหแม่ง ง่ายจริง
เงิน เยียบเลย
ๆเฮ้ยฮอมาเนี่ยพี่มาอีกตัวลำหนึ่งนะ
มัวบ้านงาน มาแล้วฮอ
แม่งมาแล้วแม่งมาจอดแล้ว
Hacker.
Enemy vehicle is nearly done for.
ตัวเดียว
The airdrop is coming. Enemy down.
มีคนนี่หว่า
ทำไมเขาห้าวจังเลย
มีตี้คนไทยนี่หว่า
เอ้ยมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นเอาพี่ เอ้ยย้อนเวลาไอ้เท่ไอ้คน คนหรือบอทวะเนี่ย
Airdrop has been delivered.
ข้างหน้าตัวหนึ่ง
มีคนโดนแท็บ
Cover me.
ตัวโดนแท็บ
Trap deployed.
อยู่หน้าอยู่หน้า มีแม็กม่วงนะ
เฮ้ยโหลดเขาได้สองลูกหรือลูกเดียววะ
เขาสองลูกสองลูกเขาเก็บไปแล้ว
สองลูกสอง
ผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนแจ็คก่อนได้ไหมเฮ้ยรถมา
ไม่
ใช่รถเราเอาเปล่า
ไม่ใช่พี่
Nearly done for.
แล้วจะแตกแล้ว
ไอ้เชี่ยป๊อปโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งเอ้ย
เงิน
ฮอมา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 
Trap deployed.
เขายัดนะเขายัดนะ
Hacker incoming.
เต็มเลยว่ะ
หกตัว ซี เอ็นพีวาย
เต็มเลย ไม่มีระวังเด้อ
โดนโดน
ออกมาก่อนออกมาก่อน
หลังหินนี่หลังหินนี่ หลังหินหลังหิน
เฮ้ยรถมาอีกว่ะ
รถ
สโนว์บอร์ดอยู่สโนว์บอร์ดอยู่เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Done for.
หลังบ้านแล้วไปหลังบ้านเจ็บแล้ว ไป ไปหลังบ้านพี่
ในบ้าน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 
ผมอยู่นอกวง
บ้านนู้นแล้วไปบ้านนู้นแล้ววิ่งไปบ้านไกลเลย
โดนวงนะ
วิ่งออกเขาวิ่งออกไปขึ้นไปตรงเสาไฟฟ้า
เจ็บเจ็บเจ็บ
Hacker incoming.
ข้างหน้าข้างหน้าเจ็บแล้ว
แฮกแล้วแฮกแล้วสามตัว
ตรงแท้งน้ำ ตรงแท้งน้ำบ้านหลังแท้งน้ำพี่
เขามีตัวแฮกตัวหนึ่งพี่ระวังเด้อ
อืมซ้อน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 
Trap deployed.
เขาแฮกเยอะ
หน่อย ล้ม
คอร์ตี้คอร์ตี้พี่
Enemy eliminated.
ที่เดียวกันที่เดียวกันมาละ
อีกตัวหนึ่งอยู่
อยู่ข้างหลังบ้านอยู่ข้างหลังบ้าน โดนเต็มเต็มก่อแตก
โดน
ไปแฮกก่อนยัดเลย
นี่ตีนตีนอยู่ข้างในหมี
ปาระเบิดมา ไม่ไม่
ตัวหูแมวอ่ะ
ไอ้เจ้าตัว
ล่วงล่วงล่วง
แต่ว่าน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวตัวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชุบเองเดี๋ยวผมชุบเอง
ไปไหนแล้ว
อยู่ในควันอยู่ในควันนี่อยู่ในควันนี่อยู่ในควัน
จะวิ่งถึงวงไหมล่ะน้องกูนี่
ไหน
อ๋อตายตาย
หาไม่เจอหมดยัง ผมหาไม่เจอ หมดแล้วยังเนี่ย
ยังยังยังครับ
ไม่รู้เหลืออีกตัวหนึ่งเปล่า
ยังยังยัง ไม่หมดยังไม่หมด
เอ้าหายไปไหนอะ ผมก็จุลมุนหาไม่เจองงไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้
จะตายเกิดได้คนหนึ่ง
มี มีใครยิงในตัวขาวได้ไหมมีใครยิงในตัวขาวได้ไหม
ไม่
มีบอทป่ะ
ไม่นะ
Stealth chopper inbound.
ขาวเป็นตัวตัวนั่นอะสีขาวอะ หูแมวอะ
หูหู
แฮกตรง
หู
แมวสอง
นี้ไม่เจอแล้ว
แมวผมเห็นเขาดาวนะ
ตัวตายแล้วพี่
แฮกตรงนี้ไม่เจอละ
เขาดาวนะพี่
โอเคโอเค
เขาวางแถบด้วย
ระวังในโดมเลยนะ
ไม่เขาวางแถบด้วยไม่กล้าเข้า
มันอยู่ในเมืองเหรอพี่อ๋อเมาเมาหลอน
Hacker incoming.
เจอตัวหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่ โดนไปสองโดนไปสองชุดก่อแตกอยู่ ที่ผม mark อะ บ้านชั้นเดียวอะ
อยู่ตรงโบสถ์วะพี่
ริมน้ำ บ้านชั้นเดียวริมน้ำ
ตรงโดมตัวหนึ่ง
เสียงเท้าหน้าผม
ที่
มีอีกตัว เล่นแท็บอยู่หน้าพี่
โอ้ยเชี่ยแบบ
อ๋อ
เอ็ม พี วายยังไม่หมด
ทุบได้
ไม่เขาจะตายเกิด
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาตายเกิด
อ๋ออ๋อ
นี่ตายเกิด วงนี้
หายนี่ไง
เห็นว่าไม่ไม่มีไม่มีตายเกิดแล้ว
Hacker incoming.
แฮกเจอสี่ตัว
หายนี่ไง โอ้แม่เจ้า บนบ้านปะวะ
ใช่เอ๋แจ็คแล้วทีเนี้ยไม่แล้วลูกซองรัว
อยู่บ้านนี้บ้าน อยู่อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
อยู่นอกวงอีกนะ
อยู่บ้านนี้ตัวนึง เพื่อนไงบนหลังคาบนหลังคา
Trap deployed.
เขาเขาเล่นดาบด้วย
หลังคาบนหลังคา
ลงไปแล้ว
โดนโดนโดน
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เสียงเท้าหน้าผม
บนหลังคามีบนหลังคาบนหลังคาระวัง
นี่ตรงนี้ตรงนี้
มีบนหลังคาด้วยนะ เฮ้ยตีตีตีหนี
Straight right. Take cover. Hacker in.
แฮกเจอสามตัว
มาเก็บดิ
เจ็บพี่เจ็บเจ็บ โดดลงแล้ว อยู่ในตึกสองตัว อยู่ในตึกสองตัว
น่าจะดักสองมุม วาง
ตึกนั่นแหละ
ลงมุม
เฮ้ยมีอยู่ในตึกโอ้โหข้างหน้าผม
แตกแล้วตัวหนึ่ง เท้าลงมาแล้ว
Trap deployed.
นี่ปืนผมอยู่นี่นี่เอง ก็ว่าอยู่ โน่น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 
แสดงแสดงว่าวิ่งออกข้างหลังเข้าเข้าไปในตึก เล่นแต่เขาเล่นพยาบาลนะบอกก่อน
Hacker incoming.
บนราคาพี่
หน้าพี่
เฮ้ยระวังระวังข้าง
ครับผมมัด
ล้มตัวหนึ่งล้มตัวหนึ่ง
Trap deployed.
ซ่อมหน่อยพี่ฝากทุบหน่อย
อยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ เขาปาระเบิด
ระวังระเบิดด้วย
หน้าผมนะหน้าผมนะ หน้าผมบนหลังคา
ครับ ครับ
มันขึ้นไปได้ไง
Only two teams left.
อะไรอ่ะ
อ๋อนี่เนี่ยตัวนี้แหละ
To victory.
ตัวนี้แหละวิ่งหนีมา
หนึ่งเท้ามา หน้าผมมาแล้วมา
Hacker incoming.
สามตัว
แล้วมาแล้วมาแล้วหน้าผมมาแล้ว
กำลังไป
แฮกแล้วนะ
เดี๋ยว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 ใช่ซ้ายมือหมีข้างหน้าประตูชั้นบนโดดลงล่างแล้ว
ข้างหลัง อื้อหือสองตัว นั่นน่ะมาแล้ว
เฮ้ยเขาใช้ข้างล่างเขาใช้ข้างล่าง
ข้างบนข้างบนข้างบนหลัง
มีอีกตัวหนึ่งข้างหน้าอลิซาเบธนั่นแหละ
อลิซาเบธเจ็บ
เรียบร้อยล่วงไอ้ที่เป็นล่วง
อันนั้นบอท
ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนปะ
รีบชุบนะเดี๋ยวพี่ก๊อฟเกิดข้างบนข้างบนบนหลังคาหลังคาบนหลังคา
เขาใช้คิวคิวลิงปะเนี่ย ใครก็ได้เก็บเก็บก๊อปเก็บพี่ก๊อฟก่อนพี่
อยู่อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
เฮ้ยโอ้โห
เอาหมี
เอ้าหมี
อยู่ตรง
Teammate has been killed.
หมีใจเย็นหมีหมีแม่งกำลังไปแล้ว
เป็นไรพี่เป็นไรเขาอยู่บนหลังคาอยู่ซ้ายมือนะ
The dog tag.
มีลงมาใหม่มีลงมาใหม่ด้วย
อยู่ซ้ายมือพี่ตีนะขึ้นไปอะระวัง
Airdrop incoming. The safe zone is collapsed.
เห็นปะเห็นปะ
มีลงมาใหม่บนหลังคา airstrike หมดหมดชาร์จหมดชาร์จใจเย็น
จะหาเก็บหมีไงวะเนี่ย
Airdrop has been delivered.
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
มีเขาลงเขาลงมาเพิ่มอีกเขาลงมาเพิ่มอีก
ไม่ใช่แม็กหมด
เดี๋ยวรอฝั่งเราเกิดฝั่งเราเกิดก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เราต้องไปเก็บของพี่อันนี้จะเบ็ดอะ
ยังอยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคาออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
ใช่ใช่
เอากูมาทำไมเรา
สวยพี่ตี
อุ้ยอุ้ยข้างข้างหลังมาจีโร่มาพี่จีโร่มาจีโร่มาโอ้โหอยู่นานเกินจีโร่มาว่าแล้วได้ยินเสียงรอยเท้าผมเลยกำลังเก็บของอยู่
เอาดิเอาดิ โอ้
ลงไปแล้วดิ
ผมพี่พี่ไปซ้อนตรงตรงผมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมตายเกิดลงมา
เอาที่คนแวบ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 ที่เดิมที่ขายแวบเพื่อ
เฮ้ยครับ
ยังแวบที่เดิมแวบเพื่อ
น่าจะตี้เดียวกันไหม
Successfully.
ที่เดียวกัน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงเอานี่ลอยหลังเขาเลย
ข้างหน้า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 
Revive flight arrives.
ผมลงเอานี่ลอยหลังเขาเลย
หมีหมีปืนปืนหมีอยู่ข้างล่างนะไอไอตัวตัวนี้เขาหยิบลงมาหมี
โอเคครับโอเค
แอบปีนขึ้นมา
อ๋อโอเค
เกี่ยวแวบไปอีกเอาชิบหายโดนไปนัดเดียวแวบกลับไปเลย
ไม่ได้ชาร์จเหมือนกัน
ตีตีตีระวังนิดนึง
ไม่และและแล้วประเด็นคือรู้
หือไม่ขนามือเอาพี่ผมบอกก่อน
รู้
แล้วก็
นี่
position ผมซะด้วยนะ
ร้องผมก็ร้องอย่างเงี้ยไม่ขนามือทั้งเท่าไหร่กันเอ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
จบเลยพี่ ตีรับจบเลยพี่รับจบพี่
หนีไปแล้ว ไม่ตายไม่ตายแม่งไม่ตาย
เองผมไล่เองพกยัดแม่งเลย
โอ้เหนื่อยวะเหนื่อยมาต้องมา
ของผมไปเพียบ
หมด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 เก็บเลยเก็บเลยแม็กทองด้วยครับ
อ๋อโหลดทั้งนั้น
Down to the last five teams.
หมดแล้วมั้ง
บอดอยู่ข้างล่างตรงนู้น
พี่พี่พี่ก๊อฟรอไว้พี่รอไว้รอไว้พี่รอไว้ตามขับ
ขับออกไปแล้วพี่
ขับไปแล้ว
ตามเข้าไปพี่
ขับไปทางขับไปทาง
เฮ้ยมีคนเรียกโหลดพี่พี่ก๊อฟพี่เข้าเลยคนเรียกโหลดพี่มีคนเรียกโหลดอยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่โอ้เต็มเลยนี่มีบนเขาบนเขาพี่บนเขา
ขับไปทางอัปเกรดอะ
มีรถมาอีก
อ๋อโหลดมินิโหลดมินิ
แตกแล้วก่อแตกแล้วข้างบนมีอีกนะข้างบนมีอีก
ผมเก็บของมาเพียบเลย
โอ้โหย เฮ้ยมีมีมีมาอีกมีมาอีกหน้าพี่มีรอยเท้า
The safe zone is collapsing.
ผมกำลังไปพี่ผมกำลังไป
ตายตาย
หมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตรงนี้มีตรงนี้มีกล้ามนะกล้ามส้มสามอันนะตรงนี้มันเก็บมาทำไมวะกล้ามส้มเนี่ย
ป้องด้วยเพื่อนมาช่วยแล้ว
เก็บมาสี่อัน
ก็เก็บไว้ใช้
ผมไปช่วยพี่ตีกัน
ไม่ต้องอ่ะผมเอาเยอะโอ้โดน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 ลูบู
เก็บกล้ามส้มอย่างเดียวมาสี่อันอ๋อ
ลูบูลูบู
หนูบูตายแล้ว
นี่นี่นี่หมีหมีอยู่ตรงหน้าผม
กำลังไปพี่แป๊บนึง ยื้อไว้แป๊บนึง
Your teammate has been killed.
เออ เออ โดนซะแล้วผม
บี แอลซี ดี
Help them return to the battle.
โดนป้อม
เต็มเลยใช่ไหม ตรงนั้นอะ
เลยโดนป้อมพี่ เก็บแท็กผมด้วย
ดูแลปืนผมที
อยู่กี่เมตรวะนั่นอ่ะ
โอ้โหป้อม
ป้อมไปเลยพี่ผมก็บอกอยู่ว่าคำป้อมพี่
อยู่ไหนป้อมอยู่ไหน อ๋อเห็นแล้ว อันนั้นบอท
ขวามือ
ยุบผมหน่อย
โอ้โหนิดเดียว
เอาโดน
โอ้โห มาเลยมาเลยเพราะว่าตรงนี้ล้มสองไปแล้วครับ
มีเฮลคิวลิ่งป่ะพี่
โอ้โดน
Don't give up. You can
โดนจากไกลๆทิศ
นั่นแน่ทนายทนาย
ทิศเก้าสิบ ห้าครับผม
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help.